สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กันในคอนเทนต์ TOP 5 ทีมระดับโลกภูเต๋าทีม combo สำหรับภูเต๋า C0 และ C1 สายฟรี งบน้อย เติม BP เติมพรรายวัน ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยฮะ หลายๆคนที่กดเข้ามาดูคลิปวิดีโอเนี้ยส่วนใหญ่ก็คงจะได้น้องฮูเต๋ามาครอบครองกันแล้วใช่ไหมล่ะ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องการจัดทีม combo จัดทีมอย่างไรให้สามารถดึงประสิทธิภาพของน้องออกมาได้มากที่สุด ในวันนี้ฮะ จะขอนำเสนอ top 5 อันดับครับของ player ที่ลง Abyss เร็วติดอันดับโลกฮะ โดยใช้น้องฮูเต๋าในทีมครับ ซึ่งในบรรดา top 100เนี่ยมี player ทั้งหมด 30 คนฮะ ที่ใช้น้องฮูเต๋านะ และเป็นที่แน่นอนว่า Signature ของช่องเนี่ย ท้ายคลิปวิดีโอก็จะมีสรุปข้อมูลสถิติฮะสำหรับข้อมูลทางสถิตินะ ผมจะอ้างอิงจากเว็บ spiralabyss.org ในหัวข้อของ Abyss Floor 12 Speedrun F2P Genshin Impact Leaderboards ซึ่งในนี้เนี่ยจะรวม Players หรือว่าผู้เล่นที่ทำการพิชิต Abyss ชั้น 12 โดยใช้เวลาน้อยที่สุดฮะมาแข่งขันกันนะ โดยจะเห็นได้ว่าผู้เล่นต่างๆ เหล่านี้ใช้ตัวละครแล้วก็ทีมที่มีความแตกต่างกัน โดยครั้งนี้เนี่ยผมจะคัดเลือกทีมที่มีน้องฮูเต๋าฮะอยู่ในทีมมาใช้ในการวิเคราะห์ทำข้อมูล แล้วก็พอตกราฟในเชิงสถิติอย่างมีนัยสำคัญฮะเพื่อให้ผู้ชมทุกท่านฮะสามารถตัดสินใจในการเลือก combo หรือว่าทีมให้กับน้องฮูเต๋าได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ฮะ player คนแรกครับอาชุนนะ แล้วก็ 2 ตัวเป็นคันจิ ซึ่งผมไม่ทราบว่าคันจิภาษาจีนตัวนี้อ่านว่าอะไรนะ แต่เขาเป็นอันดับที่ 24 ของโลก ซึ่งลง Abyss ชั้น 12 โดยใช้เวลาทั้งสิ้น 4 นาที 4 วินาทีนะ ทางฝั่งซ้ายจะเป็นทีมห้องบน และฝั่งขวาจะเป็นทีมห้องล่าง จะเห็นได้ว่าทีมเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วยซิงชิว จงหลี น้องฮูเต๋า แล้วก็ท่านไลเดนโชกุนนะ ซึ่งใน combination นี้ก็จะมีนายน้อยหรือว่าซิงชิวแน่นอนแหละเอาน้องฮูเต๋าก็คงจะขาดนักดาบวารีคนนี้ไปไม่ได้แน่นอนฮะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นคุณจงหลีนะ คุณจงหลีมีความสามารถในการเปิดเกราะให้น้องฮูเต๋านะ สามารถที่จะลดการเซของน้องฮูเต๋าเมื่อได้รับ damage จาก monster ได้ด้วย อีกทั้งโล่ของคุณจงหลีเนี่ยยังสามารถที่จะลดความต้านทานของ monster ได้ถึง 20% เลยทีเดียว แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นไรเดนโชกุนนะ เคลียร์ Abyss จบโดยใช้เวลา 4 นาที 4 วินาที ซึ่งจัดเป็นอันดับที่ 24 ของโลกได้เลยทีเดียว ถัดไปครับ อันดับที่ 22 ของโลกนะ โอเค ทีมเนี้ยจะประกอบไปด้วยเซียงหลิงนายน้อยฮูเต๋าแล้วก็ไคเดฮาระคาซึฮะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหลายคอมเมนต์เนี่ยก็จะบอกว่าเซี่ยงหลิงจะจับคู่กับฮูเต๋าไม่ได้นะแต่ว่า player ท่านนี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสามารถในการเล่นเซี่ยงหลิงคู่กับฮูเต๋าได้ ถึงจะเป็น2 Pyro ก็ตามนะ แต่ถ้าหากว่าเรา set skill ดีๆ แล้วเราก็ไคเดฮาระคาซึฮะอาจจะเป็น key man ที่สำคัญก็ได้นะ โดยที่สามารถ swirl ธาตุน้ำหรือว่าทำให้การแปะธาตุน้ำนาทีขึ้น ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง combination ที่สามารถพิชิต Abyss ชั้น 12 ได้โดยใช้เวลา 3 นาที 55 วิ ก็เลยทำให้ player เกาหลีคนเนี้ยถูกจัดเป็นอันดับที่ 22 ของโลก ถัดไปฮะ อันดับที่ 16 ของโลกนะ คุณอุโรสกิฮะ ซึ่งคุณอุโรสกิเนี่ยเขามีช่องของเขาด้วยนะ เขาทำ YouTube ด้วย จากทีมเขาเนี่ยเขาจะใช้ combination เป็นนายน้อย โมนา ซูโครสแล้วก็ฮูเต๋านะ ซึ่งทีมของเขาเนี่ยมีซูโครสในการเพิ่มค่า Elemental Mastery ให้กับทุกคนในทีมนะ แล้วก็ที่น่าตกใจไปกว่านั้นนะฮูเต๋าที่เขาเล่นนะมีค่า Elemental Mastery อยู่แค่ 19 เท่านั้นเองฮะ ก็สามารถจบ Abyss แล้วก็คว้าอันดับที่ 16 มาได้ ถือว่าเป็น player ที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวฮะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอของเขาเนี่ยที่ใช้ทีมเนี่ยในการลง Abyss เนี่ยผมก็ได้ใส่ไว้ใน description ด้านล่างแล้วนะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูแล้วกดไลค์กดติดตามได้เลยนะ ถัดไปครับอันดับที่ 11 ของโลกนะ อันดับที่ 11 ของโลกเนี่ยก็ใช้ฮูเต๋าเหมือนกัน ซึ่งในทีมก็จะประกอบไปด้วยเวนตินายน้อยซิงชิว การยู แล้วก็น้องฮูเต๋านะ ซึ่งเป็น combination ที่น่าเหลือเชื่อพอสมควรนะ แต่อย่างไรก็ตามฮะ ก็ด้วยสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยจึงทำให้เขาหรือว่าคุณโพสกาได้อันดับที่ 11 ของโลกไปฮะ ถัดไปครับก็คืออันดับที่ 8 ครับ เป็นอันดับที่สูงที่สุดสำหรับคนที่ใช้ฮูเต๋าในทีมณวันที่ 5 พฤศจิกายนนะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทีมที่เขาใช้จะประกอบไปด้วยนายน้อยซิงจิว จงหลี น้องซูโครส แล้วก็น้องฮูเต๋าฮะ ก็อย่างที่รู้ๆกันฮะว่าความสามารถของซูโครสเนี่ยสามารถรวบ monster ได้ โดยที่ไม่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงมากจนเกินไปฮะ จึงทำให้น้องฮูเต๋าเนี่ยสามารถทำ damage ใส่ monster เหล่านั้นได้ อีกทั้งยังมีคุณจงหลี แล้วก็โล่ที่แสนจะแข็งแกร่งอีกฮะ นอกจากนั้นเนี่ยช่วยลดค่าความต้านทานธาตุได้อีก 20%เลยนะ เมื่อ combo กับน้องซูโครสเนี่ย ซึ่งถ้าใส่เซต4ลมหรือว่าเป็น Viridescent Verer ทั้งหมด 4 ชิ้นเนี่ย ก็จะสามารถลดค่า Resistance ได้ทั้งหมด 60%เลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะ ในกรณีที่ Monster มีค่า Resistance ต่ำกว่า 0 เนี่ย ผลของการลดค่า Resistance เนี่ย จะสามารถทำได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ด้วยเหตุผลต่างๆ เหล่านี้ฮะ จึงทำให้ Player ท่านนี้นะเป็นคันจิ 3 ตัว ซึ่งผมก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านภาษาจีนมากขนาด ถ้าใครรู้ว่าอ่านออกเสียงว่าอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะ ก็คว้าอันดับที่ 8 ของโลกไป โดยใช้เวลา 3 นาที 16 วิในการลง Abyss ชั้น 12 นะ ถัดไปก็จะเป็นกราฟนะ แสดง Constellation หรือว่าดาวของฮูเต๋านั่นแหละ ที่อยู่ใน top 100 ของเซิร์ฟตอนนี้นะ ซึ่งใน top 100 ของเซิร์ฟตอนนี้มีการใช้ฮูเต๋าทั้งหมด 30 ท่านฮะ ซึ่ง 5 ท่านเนี่ยจะใช้เป็นฮูเต๋า C0 22 ท่านเป็นฮูเต๋า C1 และ 3 ท่านใช้ฮูเต๋าที่มี Constellation มากกว่า 1 ฮะ ดังนั้นฮะ จากสถิติเนี่ยทำให้เห็นว่าแม้ว่าคุณจะมีฮูเต๋าแค่ C0 คุณก็สามารถที่จะติด top 100 ของเซิร์ฟได้เหมือนกันนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่มี value มากๆเลยฮะ ในกรณีที่คุณเปิด C1 ก็จะสามารถทำให้เล่นได้ง่ายขึ้น เนื่องจากไม่ต้องกังวลกับค่า Stamina ที่เสียระหว่างการชาร์จโจมตีนะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นฮูเต๋าที่มากกว่า C1 ขึ้นไป ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าฮูเต๋า C1 เนี่ยมีสัดส่วนการใช้งานมากถึง 73% เลยทีเดียวฮะ ถัดไปก็จะเป็นกราฟสรุปหรือว่าสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็อย่างที่ได้เรียนไว้เบื้องต้นฮะ ในบรรดา player 100 ท่านที่ติด top 100 ของเซิร์ฟเนี่ยมี player ทั้งหมด 30 ท่านฮะที่ใช้ฮูเต๋า ใน player 30 ท่านนี้ทุกคนฮะใช้จิงชิวหรือว่านายน้อยทุกคนเลยฮะ ดังนั้นเนี่ยอัตราการใช้งานฮะจิงชิวจึงมาเป็นอันดับที่ 1 อยู่ที่ 100%ฮะ ปู่จงหลีเป็นอันดับที่ 2 อยู่ที่ 37%และอันดับที่ 3 ฮะเป็นน้องซูโครสอยู่ที่ 30%นะ เนื่องจากน้องซูโครสเนี่ยสามารถที่จะรวบ monster ได้ โดยที่ monster ไม่ลอยสูงมากจนเกินไป ทำให้ฮูเต๋าเนี่ยสามารถทำ damage ใส่ monster เหล่านั้นได้ อีกทั้งถ้าหากว่าคุณเล่นสาย Elemental Mastery แล้วเนี่ยสามารถที่จะแจกค่า Elemental Mastery ให้กับทีมได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวฮะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวละคร4ดาวที่ค่อนข้างจะ OP พอสมควรเลยฮะ และถัดไปฮะก็จะเป็นไคเดฮาระ คาซึฮะ เวนติ เบนเน็ต โมนา ท่านไรเดนโชกุนนะ แล้วก็จะเป็นสามสาวไครโอนะ ซึ่งประกอบไปด้วยคามิสโตะอายากะ เลโอนะ และก็น้องการนะ ก็เป็นอันว่าจบกันไปฮะสำหรับทีม combo นะ ที่ผู้เล่นระดับโลกใช้กันฮะสำหรับเพื่อนๆฮะที่มี combination ไหนที่แปลกๆ น่าสนใจ แล้วก็ใช้งานอยู่ใช้งานได้ดีก็อย่าลืมแชร์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลย เพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เปิดมุมมองใหม่ๆ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้กับทีม combo ของเราได้อีกด้วยฮะ สุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชม รับฟังนะอ้อแต่เดี๋ยวก่อนสำหรับผู้เล่นสายฟรี สายเติมน้อย สาย BP สายพรรายวัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ เพราะว่าคอนเทนต์ของช่องทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ player ที่เป็นสายฟรีทั้งนั้นเลยนะ เพราะว่าผมก็เป็น player สายฟรีเหมือนกันฮะ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งฮะที่เข้ามารับชมรับฟังนะ บ๊ายบาย